ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา ก็อยู่สบาย แล้วนี่นา แล้วใครจะมาเปิดประตูหัวใจ
เอากินอ้าว
ฮัลโหล
พ่อ พ่อกิน
เขาไม่สะดวกคุยอ่ะเขากินข้าวกับพ่อแม่อยู่
พ่อทาน
อันนี้แม่เรา
สวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะ
พ่อ
อันนี้พ่อเรา เดี๋ยวเราโทรกลับนะบ๊ายบาย
ใจ เปิดเอาไว้ ถ้าใจของเธอมัน
ใครโทรมาล่ะลูก
เพื่อนนะคะเขาโทรมาถามเรื่องการบ้าน
อืม
แม่สมัยนี้ดีเนาะเห็นหน้าเห็นตากันด้วยไม่เหมือนสมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่เลย
อ้าวแล้วพ่อกับแม่จีบกันยังไงเหรอคะ
จีบเป็นไงล่ะพ่อ
ทุกคนที่รู้ดูเหมือนจะไม่เข้าใจ ทำไมทำไมต้องไปลุ่มหลงรักเธออย่างนั้น ฉันเรียนมปลายแต่เธอนั้นเรียนมหาลัย ใครจะว่าไงช่างใครไม่สนสนเพียงแต่เธอหลงรักนิดนิดคงจะไม่ผิดกฎหมาย จะเป็นจะตายยังไงก็ขอให้เพียงได้เจอหลงรักนิดนิดใจนะใจก็ยังเพ้อ ถ้าไม่ได้เจอถ้าไม่ได้เห็นเหมือนเป็นโรคหัวใจ
วันนี้เราจะเรียนวิชาพิมพ์ดีดกันนะคะ
ต้องทำยังไงบ้าง
ก็คือใช้นิ้วทั้งสิบนิ้วนะคะ วางที่ฝหคด เอกอาสว
ยังเตือนเตือนให้ฉันหักห้ามใจ
ลองหัดพิมพ์นะคะ
เธอกับฉันห่างกันห่างไกลไม่มีสิทธิ์ฝัน ช่างเขาก็ไรใจของใครกับของมัน จะไม่ให้หลงรักเธออย่าหวังหลงรักนิดนิดคงจะไม่ผิดกฎหมาย จะเป็นจะตายยังไงก็ขอให้เพียงได้เจอหลงรักนิดนิดใจนะใจก็ยังเพ้อ ถ้าไม่ได้เจอถ้าไม่ได้เห็นเหมือนเป็นโรคหัวใจ หลงรักนิดนิดคงจะไม่ผิดกฎหมาย จะเป็นจะตายยังไงก็ขอให้เพียงได้เจอหลงรักนิดนิดใจนะใจก็ยังเพ้อ ถ้าไม่ได้เจอถ้าไม่ได้เห็นเหมือนเเป็นโรคหัวใจ หลงรักนิดนิดคงจะไม่ผิดกฎหมาย จะเป็นจะตายยังไงก็ขอให้เพียงได้เจอหลงรักนิดนิดใจนะใจก็ยังเพ้อ ถ้าไม่ได้เจอถ้าไม่ได้เห็นเหมือนเป็นโรคหัวใจ
ปัจจุบันเราควรที่จะเรียนรู้ ปรับตัว พัฒนาในโลกที่ไม่หยุดนิ่งอยู่เสมอ
เหมือนสะพานที่ขาดตรง
สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่านนะคะ แล้วก็นักศึกษาที่อยู่ในห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอาชญากรรมบนโลกออนไลน์นะคะ
เดินข้ามไปเชื่อมต่อให้ถึงจุดหมาย
สำหรับวันนี้นะคะก็จบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขของท่านมีความผิดปกติ
โอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกลวงอีกแล้ว
หมายเลขเก้าค่ะ
เออตาใครโทรมาเหรอ
ต้องเมื่อกี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันโทรมาสิ
เออแล้วมันว่าไงอ่ะ
มันโทรมาหลอกลวงเหมือนจะเอาเงินเนี่ย
แล้วต่อไปว่าไงมั่งอ่ะตา
ไม่ได้ตอบหรอกเพราะได้ไปอบรมกับกศนมา เลยมีความรู้เกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยสิ
ดีนะที่มีกศนอำเภอบ้านโพเนี่ยบอกสอนให้เราเรียนรู้การใช้ออนไลน์ใช้โทรศัพท์มือถือ เราถึงไม่ถูกหลอกเนี่ยตาเนาะ
อืม
อ่าสวัสดีค่ะ มีอะไรให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโพรับใช้คะ
พอดีที่บ้านนะคะเปิด
ค่ะ
น้ำร้านน้ำ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะเรียนเพิ่มเติม
มาถูกที่เลยค่ะเดี๋ยวเราพาไปพบกับวิทยากรที่จะสอนหลักสูตรการชงน้ำเพิ่มเติมให้เลยค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ
ต้องเดินย่ำอยู่กับที่ เลี้ยวมองหาสิ่งดีๆยังมีให้เธอก้าวไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ ฐานการเรียนรู้โคกหนองนาสวนเกษตรผสมผสานสกรระดับอำเภอบ้านโพครับ
ที่นี่มีอะไรให้ศึกษาเรียนรู้ได้บ้างครับ
ที่นี่มีฐานการเรียนรู้อยู่ด้านในเดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยครับ
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิตรากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็มและลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาทพระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
สวัสดีค่ะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านโพธิ์ ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ
ค่ะในส่วนของห้องสมุดนะคะก็จะมีอินเทอร์เน็ตค่ะเว็บไซต์นะคะให้มาสืบค้นนะคะของเราที่อำเภอบ้านโพของเรานะคะก็ได้จัดทำนะคะแอปพลิเคชันแปดริ้วสตอรี่สถานีเมาท์มอยอันนี้ก็จะเป็นแหล่งรวมนะคะของทุกอำเภอเลยในจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานะคะจะเป็นแหล่งพื้นที่ที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพนะคะหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ
ส่วนแอปพลิเคชันที่สองนะคะจะเป็นแอปพลิเคชัน ที เค พี อำเภอบ้านโพเป็นคลังความรู้รวบรวมข้อมูลของแต่ละตำบลในอำเภอบ้านโพ
สาบานได้เลยไม่เคยรักใคร โอ้แม่บังอ่อนอย่าง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เราทำอะไรอยู่วะ
ทำงานอยู่
กินข้าวยัง
กินแล้ว
อย่าหักโหมนะ
จ้า
ผ่อนเยอะๆเป็นห่วง
จ้าเธอก็อย่าหักโหมนะ
จ้าเจอกันจ้า
เดี๋ยว คิดถึงเราหรือเปล่า
ไม่คิดถึงก็จะโทรมาเหรอ
อืมเย็นนี้เจอกันนะ
จุ๊บ
ฉันแกล่งดังผู้พา
เฮ้ยแม่มึงนี่เวลามันก็ผ่านไปนานเนาะ
ใช่พ่อ
นี่ถ้ากศนให้โอกาสแม่แล้วเนี่ยที่ได้ เรียนจนจบ
มหกนะพ่อ
ทำให้วิถีชีวิตของแม่และครอบครัวเราดีขึ้น
ใช่แล้วเขาก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะพ่อ
ใช่
ทำให้เราฝึกมีฝึกอาชีพ เนี่ยอย่างที่ร้านเรามีเนี่ยพ่อเห็นไหมมีร้านน้ำร้านอาหารเนี่ย เขาก็ฝึกมาให้เราทั้งนั้นแหละเราก็เลยมีอาชีพใช่ แล้วเกี่ยวกับท้องไร่ท้องนาพ่อเนี่ยนะเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะเขาก็จัดอบรมให้นะ
ใช่พ่อก็เอา ในเรื่องขององค์ความรู้ของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตนะ
ใช่ทำให้เราพอมีอยู่มีกินเนาะ อยู่กันแบบนี้แหละดีหรอพ่อ
มีภูมิคุ้มกันด้วยแหม
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา
เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน รางวัลมีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อน
รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง